ท่ามกลางการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ดุเดือดในปัจจุบัน การมีขีดความสามารถในการผลิตเครื่องบินรบได้เอง ถือเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของอำนาจอธิปไตย และความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี เพราะไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างอากาศยาน แต่คือการรวบรวมวิทยาการที่ยากที่สุด ทั้งด้านเครื่องยนต์เจ็ตและระบบเรดาร์เข้าด้วยกัน และนี่คือ 13 อันดับประเทศที่ผลิตเครื่องบินรบไว้ใช้งานเอง อันดับที่ 13 อิตาลีเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมการบินในยุโรป โดยมีบริษัทลีโอนาร์โดเป็นแกนหลัก อิตาลีมีขีดความสามารถสูงในการออกแบบและผลิตเครื่องบินฝึกกึ่งรบ อย่างรุ่น M346 ที่ส่งออกไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีสายการผลิตเครื่องบิน F-35 ที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกา และมีบทบาทสำคัญในการร่วมพัฒนาเครื่องบินรบระดับโลกอย่าง Eurofighter Typhoon รวมถึงโครงการยุคที่ 6 ในอนาคตอีกด้วย อันดับที่ 12 ตุรกี เป็นประเทศล่าสุดที่ก้าวเข้าสู่ทำเนียบผู้ผลิตเครื่องบินรบขั้นสูง โดยประสบความสำเร็จในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ 5 ของตนเอง ในชื่อ KAAN บนโครงการ TFX ซึ่งเพิ่งผ่านการทดสอบบินครั้งแรกไปได้ไม่นาน จุดแข็งคือ การที่ตุรกีมีประสบการณ์ยาวนานในการผลิตชิ้นส่วนสำคัญให้เครื่องบิน F-35 ของสหรัฐอเมริกามาก่อน ทำให้พวกเขาสามารถสร้างฐานการผลิต และออกแบบระบบ Avionics รวมถึงตัวเครื่องได้เอง เพื่อลดการพึ่งพาจากต่างชาติ อันดับที่ 11 ปากีสถาน ประสบความสำเร็จในการผลิตเครื่องบินรุ่น JF-17 Thunder ไว้ใช้งานเองเป็นจำนวนมาก โดยการพัฒนาร่วมกับจีน ปัจจุบัน ปากีสถานมีสายการผลิตที่เข้มแข็งภายในประเทศ สามารถประกอบเครื่องบิน ติดตั้งระบบอาวุธ และปรับปรุงซอฟต์แวร์ได้เองทั้งหมด ทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้สูงในราคาที่คุ้มค่า และยังสามารถส่งออกเครื่องบินรุ่นนี้ไปยังประเทศอื่นได้อีกด้วย อันดับที่ 10 ไต้หวัน พัฒนาและผลิตเครื่องบินขับไล่ใช้งานเอง ภายใต้ชื่อ FCK-1 ชิงคัว เพื่อตอบโจทย์ความมั่นคงของเกาะโดยเฉพาะ แม้จะได้รับความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาในช่วงแรก แต่ไต้หวันสามารถออกแบบโครงสร้าง ระบบควบคุม และผลิตชิ้นส่วนสำคัญส่วนใหญ่ได้เองในประเทศ ถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงขีดความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ท่ามกลางข้อจำกัดทางการเมืองระหว่างประเทศที่เข้มงวด อันดับที่ 9 ญี่ปุ่นมีพื้นฐานอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง และผลิตเครื่องบินรบใช้งานเองมาอย่างต่อเนื่อง เช่น F2 ที่พัฒนาต่อยอดจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา จุดเด่นของญี่ปุ่นคือความเชี่ยวชาญด้านวัสดุศาสตร์ และระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัย ปัจจุบันกำลังมุ่งเน้นการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 ของตัวเอง ภายใต้โครงการระดับโลก เพื่อรักษาสถานะผู้นำเทคโนโลยีการบินในภูมิภาคเอเชีย อันดับที่ 8 เกาหลีใต้ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ โดยบริษัท KAI ประสบความสำเร็จในการผลิตเครื่องบินรุ่น FA-50 ที่ส่งออกไปหลายประเทศ และล่าสุดได้พัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ KF-21 โบราแมได้เองสำเร็จ จุดแข็งคือความเร็วในการพัฒนา และเทคโนโลยีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย แม้ปัจจุบันยังใช้เครื่องยนต์จากสหรัฐอเมริกา แต่เกาหลีใต้ได้พิสูจน์แล้วว่า มีมาตรฐานการผลิตอยู่ในระดับแถวหน้าของโลก อันดับที่ 7 อินเดีย ประสบความสำเร็จในการผลักดันนโยบายพึ่งพาตนเองด้วยเครื่องบินรบขนาดเบา รุ่นเทจัส ที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัท HAL จุดเด่นคือการใช้โครงสร้างวัสดุผสมขั้นสูง เพื่อให้ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา และมีความคล่องตัวสูง แม้ในปัจจุบันจะยังต้องใช้เครื่องยนต์จากสหรัฐอเมริกา แต่ประเทศอินเดียกำลังก้าวไปสู่การผลิตเครื่องบินที่ล้ำยุค ที่เน้นเทคโนโลยีล่องหน เพื่อสร้างอำนาจทางอากาศด้วยตัวเองในอนาคต อันดับที่ 6 สวีเดน เป็นประเทศขนาดเล็ก แต่มีเทคโนโลยีการบินที่น่าทึ่ง โดยบริษัทซาบประสบความสำเร็จอย่างสูงในการผลิตเครื่องบินตระกูลกิปเพนไว้ใช้งานเอง จุดเด่นคือการออกแบบให้ใช้งานง่าย คล่องตัวสูง และสามารถลงจอดบนถนนหลวงได้ในยามสงคราม แม้จะใช้เครื่องยนต์พื้นฐานจากสหรัฐ แต่สวีเดนเป็นผู้ออกแบบโครงสร้างระบบ ซอฟต์แวร์ และระบบเชื่อมต่อข้อมูลเองทั้งหมด จนได้รับการยอมรับระดับโลก อันดับที่ 5 สหราชอาณาจักร มีความเชี่ยวชาญระดับโลกในด้านวัสดุศาสตร์ และเครื่องยนต์เจ็ต แม้ปัจจุบันจะเน้นการผลิตร่วมในโครงการอย่าง Eurofighter Typhoon และเป็นพันธมิตรหลักในโครงการ F-35 แต่พวกเขาก็มีขีดความสามารถในการผลิตชิ้นส่วนสำคัญ และระบบ Avionics เองทั้งหมด และกำลังเป็นผู้นำในการพัฒนาเครื่องบินยุคที่ 6 ของตัวเอง ภายใต้โครงการ Tempest เพื่อแสดงศักยภาพในการผลิตเครื่องบินรบขั้นสูงต่อไป อันดับที่ 4 ฝรั่งเศสเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการบินของยุโรป ที่รักษาเอกราชทางการทหารไว้อย่างเหนียวแน่น โดยมีบริษัทดาโซเป็นหัวใจหลักผลิตเครื่องบินรุ่นราฟาล ซึ่งเป็นเครื่องบินรบสารพัดประโยชน์ที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก จุดเด่นคือ ฝรั่งเศสออกแบบและผลิตเองทั้งหมด 100%ตั้งแต่โครงสร้าง ระบบเรดาร์ อาวุธ ไปจนถึงเครื่องยนต์ M88 โดยไม่พึ่งพาเทคโนโลยีจากสหรัฐเลย อันดับที่ 3 จีน คือมหาอำนาจด้านการบินที่ก้าวกระโดดเร็วที่สุด โดยสามารถพัฒนาและผลิตเครื่องบินขับไล่ล่องหนอย่าง J-20 เข้าประจำการได้เป็นจำนวนมาก ความสำเร็จสำคัญ คือการพัฒนาเครื่องยนต์ตระกูล WS ได้เอง จนลดการพึ่งพารัสเซียได้เกือบสมบูรณ์ ปัจจุบัน จีนมีสายการผลิตขนาดใหญ่ ที่ตอบโจทย์ทั้งการครองอากาศ และการโจมตีทางเรือทำให้กลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน อันดับที่ 2 รัสเซียเป็นมหาอำนาจด้านการบินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเน้นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูง และทนทานต่อสภาพอากาศที่โหดร้าย มีตระกูลเครื่องบินที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างซูคอยและมิก โดยปัจจุบันสามารถผลิตเครื่องบินยุคที่ 5 อย่าง Su-57 ใช้งานเองได้ และยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ผลิตเครื่องยนต์เจ็ตสมรรถนะสูง และระบบอาวุธขั้นสูงได้เองทั้งหมด โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากตะวันตก อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา คือเบอร์หนึ่งด้านเทคโนโลยีการบินรบ โดยเป็นชาติแรกที่ประสบความสำเร็จในการผลิตเครื่องบินล่องหนอย่าง F-22 และ F-35 มาใช้งาน จุดแข็งคือความสามารถในการผลิตเองครบวงจร 100%ตั้งแต่ตัวเครื่องไปจนถึงเครื่องยนต์เจ็ตและระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัยที่สุด ส่งผลให้เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกา กลายเป็นมาตรฐานหลักของกองทัพทั่วโลกในปัจจุบัน การที่ประเทศหนึ่งจะผลิตเครื่องบินรบเองได้นั้น ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงแสนยานุภาพทางทหาร แต่คือการประกาศศักดาทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมขั้นสูง แม้ในปัจจุบันจะมีเพียงไม่กี่ชาติที่ทำได้ครบวงจร 100%แต่การพึ่งพาตนเองในด้านนี้ ช่วยสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน และเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ประเทศเหล่านั้น กลายเป็นผู้เล่นหลักในเวทีโลกอย่างไม่อาจปฏิเสธได้